สวัสดีครับผมเรานำทุกท่านมารับชมการจำลองแมตช์การแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัด
Hola, bienvenidos al Estadio Santiago Bernabéu.
ที่ 2 ครับเรอัลมาดริดดวลกับอาตาลันต้าครับ
Demos la bienvenida a todo un clásico como el Atalanta.
เกมแรก ที่เจอกันเนี่ยอาตาลันต้าต้องสู้กับมาดริดด้วย
Y ahora sí, que se caiga el estadio.
ตัวเล่นที่น้อยกว่าอยู่ 1 ตำแหน่งนะครับทำให้เกมที่แล้วก็
Sale por el túnel el Real Madrid.
พ่ายต่อมาดริดไป0-1เลยครับเกมนี้ ต้องบุกมาเยือนฝั่งของมาดริดบ้างว่าค่ำคืนนี้จะสู้กันได้สนุก
Aquí va el once inicial del Real Madrid. Con el 1, Thibaut Courtois.
มากน้อยเพียงไรเลยครับก็จะเตะพร้อมกันกับคู่ของ
Con el 17, Lucas Vázquez.
ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้กับกลัดบักเลยครับในคู่นี้เวลาค่ำคืนวันอังคารที่
Con el 5,
16 มีนาคมเวลา 3 นาฬิกาหรือว่าช่วงเช้ามืดของ
Rafa Varane.
วันพุธนั่นเองนะครับแฟนๆก็รอตามลุ้นตามเชียร์กันได้ว่าทีมใดจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเพราะว่ามีโอกาสด้วยกันทั้ง2ทีมนะครับด้วยสกอร์ที่มาดริด ได้เปรียบอยู่1ประตูก็ถ้าอาตาลันต้าบุกมาทำเซอร์ไพรส์ได้ก็เกมนี้น่าจะสู้กันได้สนุกมากยิ่งขึ้นแหละครับ ผลงาน ล่าสุดนะครับของมาดริดเนี่ยชนะเอลเช่มาใน ลาลิก้าสเปนแล้วครับ2-1ครับส่วนอาตาลันต้านี่ก็ชนะทางด้านสเปเซียมา3-1นะครับถือว่าเก็บชัยมาด้วยกันทั้งคู่เลยครับ เราต้องดูว่าคืนนี้จะสู้กันสนุก ในรอบ90นาทีเป็นอย่างไรนะครับ จัดชุดที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วครับฝั่งของมาดริดครับก็ได้ทางด้านอาซาหายเจ็บกลับมาแล้วด้วยนะครับแต่อาจจะยังไม่ได้ลงเป็นตัวจริงในเกมนี้แหละครับ มาดูฝั่ง รายชื่อของมาดริด ประตูก็เป็นทีโบกุตัวครับกำลังมีลูคัสบาสเกตราฟาเอลลานเซโกรามอสฟลองเมนดี้ครับลางมีโมดิต เฟเดริโกบาเบเดโทนี่โครสครับ3แนวรุกเป็นวินิซิอุสจูเนียร์ครับคาริมเบนเซม่าและมาโกอาเซนซิโอนะครับเป็น 4-3-3 ฝั่งของมาดริดเลยครับ ฝั่งทีมเยือนครับประตูเป็นเปโรจิจอลินี่ครับราฟาเอลโตลา เป็นกองหลังคริสเตียน
¿Cómo nos gusta el fútbol en el Santiago Bernabéu?
โรเมโลโฮเซ่หลุย ปาโลมิโนครับแดนกลางมีโรบินโกเซน
¡Esto va a empezar!
เปซีน่ามาเทนเดลูนโยคิมเมเล่ครับส่วน แนวรุกเป็นโจชิปอิลิซิสแล้วก็หน้าคู่เป็นดูวานซาปาต้ากับลุยส์มูเรียลครับ 3-4-1-2 ฝั่งของทีมเยือนครับระบบมาเจอกับ 4-3-3 ของมาดริดเอาละครับเกมเริ่มครับ ผู้ใหญ่คือแอดมินเก่ง PC Gamer จาก Channel YouTube ครับที่บรรยายให้ท่านได้รับชมนะครับดูประกอบเทิงไปก่อนครับสกอร์ที่เกิดขึ้นใน การจำลองแมตช์การแข่งขันไม่มีผลต่อการแข่งขันจริงครับปาเบเด้มาที่โทนิโคส เจอดักอยู่2แล้วฝั่งของอาตาลันต้ามามาคบูเรียวคืน เบิร์นต่อที่ โอกาสของอิลิซิตโอ้ยังไม่มีช่องนะครับมูเรียวแต่งอยู่แล้วงัดข้ามมาโอ้โหตั้งมาซัดเลยครับโอ้โหติดลามอสมา โอ้โหอีกครั้งหนึ่งครับว่าดู ดูอันซาปาต้าครับ โอ้ช็อตได้วอลเล่ด้วยซ้ายเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่า เช็คจากลายนี้ก็ตัวเล่นของมาดริดเนี่ย ยืนอยู่ในตำแหน่งที่ทำให้ซาปาต้านี้ยิงเข้าก็ต้องล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับ ดูจังหวะเมื่อสักครู่นี้ AI ปล่อยให้วอลเล่ง่ายๆนี่ก็ดูแปลกๆนะครับ แต่พอมาดูจังหวะภาพ replay เมื่อสักครู่นี้เป็นจังหวะล้ำหน้าของดูวานซาปาต้าไปก่อนครับ กดตัวเปิดขึ้นมาอย่าลืมนะครับค่ำคืนนี้ครับเพื่อนๆ16 มีนาคมครับเวลา 3:00 นครับ ถ่ายทอดสดทางยูฟ่าทีวีครับทางออนไลน์ครับรับชมกันได้นะครับ ดูวานซาปาต้าติดวารานเลยครับบาเบเด้คลึงบอลแล้วโอ้โห เปิดมาทางซ้ายครับให้กับทางด้านวินิซิอุสได้จี้เข้าหาตัวลอยวินิซิอุสเปิดก็ติดอย่างได้ถึงโทนี่โครสเบิ้ลขึ้นมา วินิซิอุส เหล่าส้นกับฟลองเมนดี้ครับเชื่อมอยู่ใกล้ๆคืนกลับมามาดริดถึงอยู่บ้านครับบาเบเด้ โทนี่โครสให้กับบาเบเด้ตรงกลางมีเบสมาขยับมาแล้ว โทนี่โครสคืนแล้วหาช่องอยู่ครับฟลองเมนดี้มาด้านใน เจาเข้าทางของบาเบเด้ฝ่ามาหนึ่งแล้วบาเบเด้ยังได้อยู่ในกรอบเขตโทษครับโทนี่โครสเจอเกี่ยวล้มลงไปแล้วโอ้โหนกหวีดมาเลยครับว่าขึงอยู่แล้วมา เรียกฟาวล์ได้ดูว่าในกรอบเขตโทษหรือไม่นะครับ โอ้โหแม่ก็ จังหวะไปเข้าสกัดหนักเลยนะครับช็อตนี้ เป็นจุดโทษของมาดริดเลยครับกลับมาที่สถานโดยคาริมเบนเซม่าครับ ดวลกับทางด้านเปียริจิจอลินี่ครับ คราวนี้นำเป็นสกอร์รวมเรือทำ 2-0 แล้วยิงจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยครับมาดริดขึ้นนำแล้วครับ1-0 สกอร์รวมเรือทำเป็น2-0ครับจากจุดโทษของคาริมเบนเซม่าครับ โอ้ดีสถานการณ์ ได้ประตูนี้ก็ได้เปรียบแล้วครับมาดริด ยิงก็แรงนะครับ เบียดเสาเข้าไปครับพยายามจะพุ่งเลยครับแต่นั่นจอรินี่แต่ว่าไม่ทันนะครับโอ้เบนเซม่ายิงดีเหลือเกินครับ ดูท่าดีใจครับนี่มาจับทำแล้วข้างๆสนามเลยครับเบนเซม่า ครับ1-0ครับทีที่12ครับมาดริดออกนำอตาลันต้าแล้วครับ คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับเพื่อนๆตามลุ้นตามเชียร์ทีมใดครับที่จะ ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในค่ำคืน วันอังคารนี้นะครับเอซิน่า ก็ต้องสู้ครับอตาลันต้าโอกาสก็ยังมีนะครับ แต่ประตูที่ต้องการนี่ต้องยิงให้ได้มากกว่ามาดริดแล้วครับไหลมาก็ติดลูคัส บอรันไขที่ลามอสกับจังหวะเชื่อมใกล้ๆช่วยได้ดีครับบาเบเด้แล้วมาถึงเบนเซม่าแล้วคืนที่โมดิชแล้วเปิดข้ามมาจะให้กับเวนิซุสเจอ ฝั่งของอตาลันต้าดักไปได้ครับเมเล่นี่ต้องลงช่วยแนวรับด้วยครับเมื่อสักครู่ดูจะ ต้องเล่นเกมเร็วสู้กับมาดริดแล้วนะครับเอลิซิชออกขวามาเลยครับเมเล่โยคิเมเล่ที่มาแล้วให้มาที่เอลิซิชงัดมาแล้วจะโอ้โหมางัดแล้วจะยิงครับ โอ้โห บอลเฉาะเข้าทางของทิโบกุตัวครับเปิดมาเบสมาคืนโทนี่โครส เบสมาออกซ้ายวินิซิอุส รอฟลอเมนดี้ครับ คืนโทนี่โครสเน้นความแม่นยำในการถ่ายบอลเลยครับเบสมามาเร็วที่บาเบเด้ ลูกาโมดิช วนหาก่อนครับติดเปสซิน่าครับหลอกไม่ได้ครับอาตาลันตาดักได้ เดลุนออกมาที่อิลิซิช ซาปาต้าครับมาถึงโยคิเมเล่โอ้ก็ไม่ผ่านเลยครับ ติดฝั่งของมาริบันแล้วโอ้โหดูวางข้ามมาเลยครับให้กับอาเซนซิโอมีบอลยาวๆมาแม่นด้วยครับอาเซนซิโอ ไหลเข้ากลางมาที่กับเด็ดแล้วทุช่อง เล็งที่เบนเซม่าครับตัวลอยดักไว้ได้ครับ โอ้โหปาโลมิโนมาช่วยเตะเคลียร์ออกมาแล้วสวนคืนบ้างครับลุยส์มูเรียล ออกมาขวานี่จะเปิดแรกแล้วก็ฝั่งของอาตาลันต้าบอลคึกคักอยู่แล้ว เมเล่ เปิดยังไม่ได้ตีย้อนกลับมาก่อนแล้วก็ติดเซโกลามอสครับโอ้โห คือจังหวะจะย้อนเร็วนิดพอเพื่อนเติมช้านี่ก็ตัดสินใจไม่ดีเลยครับลุยส์มูเรียลคุมลิซิตเปิดอัดครับเมเล่ติดฟลองเมนดี้ โทนิโคส เปิดให้กับเมนดี้ไหลต่อมาที่วินิซิอุส ยังไปไม่ได้นะครับคืนเมนดี้ ทางกลางมาที่บาเบเด้ เลือกลูกาโมดิชนี่ครับเติมมาช่วยแล้วลูคัสแล้ววางยาวๆครับ ข้ามมาทางขวาให้กับอาเซนซิโอ ย้อนคืนลูคัสบาสเกต ถึงลูกาโมดิชโยก <laughs> ติดแล้วครับโอ้โรเบโลยังดักได้ดีอยู่ วานซาต้าครับได้ ดังย้อนใหม่ครับซาบาต้าไหลมาหูถึงด้วยครับเมเล่ คืนอิลิสิต เดลุนเจอจิ้มไปครับเสียบอลแล้วโอ้โห ตรงกลางมาดริดนี่ยังดักได้ดีเลยครับแล้วเบสมาเห็นแล้วครับทางขวาอาเซนซิโอ ถึงเข้าช่องด้านในเบนเซม่า ดึงให้กับอาเซนซิโอกลับมาตั้งใหม่ครับคาเบเด้ รับแน่นนะครับฝั่งของอาตาลันต้าเบนเซม่า เพื่อนขยับไปเลยครับทางซ้ายโทนี่โคสดูดีดมาต่อที่ฟลองเมนดี้ ไม่เปิดเข้าไปครับวนย้อนกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับฟลองเมนดี้ เลือกวินิซิอุสนี่ครับยังไม่ยอมเปิดเข้าไปโอ้โหเจอจิ้มได้อีกครั้งหนึ่งครับแล้ว จังหวะจะย้อนคืนต้องมาเองเลยครับโอ้โหใช้ ความเร็วกระชากมาแล้วถึงหลุยส์มูเรียลแต่งมาติดบาลานโอ้โห เข้าจังหวะแม่นยำนะครับบาลาน มาครับผู้ช่องให้กับคาริมเบนเซม่าเปิดย้อนมาแล้วโมเดลเกี่ยวได้แถว2มีบาเดโมเดลซัดเลยครับโอ้โหเข้าข้างหน้าต่าง ว้า โอ้โหครับ ซ้ายของลูก้าโมดริชครับ เห็นตาข่ายสั่นๆนี่ <laughs> แฟนๆเฮเกอร์เลยครับ ยังเจ้าบ้านนำอยู่1-0นะครับสกอร์รวมเรียลไทม์ครับ2-0ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับในการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ คืนนี้นี่ไฟมันบังคับให้อตาลันต้าต้องลุยแหลกนะครับ เพราะว่ามีสกอร์ตามหลังอยู่นะครับ อันนี้ก็ส่วนในฟีฟ่านี้มาดริด นำอยู่ 2-0 ครับในสกอร์รวม บาเบเด้มาครับครึ่งแรก กำลังจะเข้าสู่ช่วงท้ายเกมของทีสุดท้ายแล้วครับ เบเซม่า เล่นกับอาเซโซคืนเบเซม่าไหลต่อมาโมดริชล็อกมาถึงโทนี่โครสเลือกย้อนกลับมาแล้วได้ซัดเลยครับโอ้โห มองวินิซิอุสจูเนียร์ครับ2-0ครับแป้การเชื่อมกันตรงนี้ของมาดริดครับ โอ้โหร้ายกาจจริงๆครับ ดึงผู้เล่นของฝั่งอตาลันต้านี้ไปจนหมดแล้วนะครับแล้วเปิดพื้นที่ว่างให้กับวินิซิอุสครับนี่เป็นประตูที่2ในเกมนี้นะครับ โอ้แล้วดูครับโทนี่โครส นี่ครับผู้ชมบาเบเด้ครับให้แล้วซัดเลยครับวินิซิอุสมา 2-0 ครับ เราก็นึกถึงเกมที่ยูเวนตุสอัดคู่แข่งไปเหมือนกันในฟีฟ่านะครับ แต่พอมาแข่งจริงนี่เจอทีเด็ดของปอร์โต้ไปนะครับสำหรับยูเวนตุสครับ โรมาดริดจะ ทำได้หรือไม่นะครับในค่ำคืนนี้ครับ เอาละครับ2-0ครับนาทีที่45โดยวินิซิอุสจูเนียร์ครับ เกมครึ่งแรกทดเวลา1นาที โอ้สถานการณ์ของอตาลันต้านี่ยิ่งเลวร้ายไปกันใหญ่นะครับตอนนี้ตามถึง3ประตูรวมนะครับ ลูคัสตักให้กับบาเบเด้ ราเฟลวารานแล้วก็จบครึ่งแรกเลยครับโอ้เป็นฝั่งของมาดริดที่ถือว่า สร้างสถานการณ์ได้ดีกว่าแล้วก็จบสกอร์ด้วยความเฉียบคมเลยครับนำอยู่2-0แล้ว วันนี้เป็น วันที่ลุยส์มูเรียลนะครับแทบที่จะไม่มีโอกาสได้ลุ้นทำประตูให้กับทีมเลยนะครับ การประสานงานร่วมกันกับตูวานซาปาต้ายังมีปัญหาอยู่นะครับแล้วก็ฝ่าแนวรับของมาดริดอย่างวารานแล้วก็รามอสยังไม่ได้นะครับ คนที่ทำงานน้อยเนี่ยจะเป็นทีโบกุตัวนะครับ ช่วงมาแรกๆนี่มีช่วงหวือหวาบ้างสำหรับอตาลันต้าแต่ว่าพอมาเสียจุดโทษนะครับเกมมันก็ไปเข้าทางฝั่งของมาดริดหมดเลยนะครับ มาดูซัดนี้ของคาริเบเซม่าครับยิงดีเหลือเกินนะครับพุ่งก็ไม่ทันแล้วครับเปียรุจิจอลินี่ ดูครับซีดีนซีดานครับ แล้วมาดู โอกาสของลูก้าโมดิชแล้วครับ ซัดด้วยซ้าย เจ้าตัวก็เสียได้เลยครับพยายามจะยิงประตูให้กับทีมว่าบอลมันหลุดกรอบออกไปนะครับ เราดูประตูสุดสวยครับการประสานงานร่วมกันแล้วจบที่วินิซิอุสครับวิ่งมาซัดด้วยซ้ายครับ มุมมันกว้างนะครับเปิดมากนี่เลือกทางใดก็ได้ครับวินิซิอุสแล้วดูท่าดีใจของแกครับ ครับจบครึ่งแรกแล้วครับมาดริดนำอยู่2-0ครับกลับมาชมกันต่อในครึ่งหลังอีก45นาทีครับ ได้จุดโทษแล้วก็ประตูที่2นี้ห่างไปเป็นสกอร์รวม3-0ครับ อย่าลืมติดตามรับชมคู่นี้ในค่ำคืนวันนี้นะครับเพื่อนๆที่เป็นแฟน เรอัลมาดริดกับอตาลันต้าครับค่ำคืนนี้16มีนาคมเวลา 3:00 นหรือว่าเช้ามืดของวันพุธแล้วครับผม ครับเกมหลังเริ่มครับอตาลันต้าต้อง เดินหน้า เต็มสูบแล้วครับถ้าจะเข้ารอบต่อไป รามอสสไลด์ก็กลับมานี่บอลยังเข้าทางอยู่แต่เจอบาเบเด้ดักได้ครับ เบนเซม่า ตอนนี้อะไรก็เป็นใจฝั่งของมาดริดมาแล้วนะครับ อันจะเล่นแบบรักษาสกอร์นี้ไว้ก็ถือว่า <laughs> ซีดานจะปรับทัพมาอย่างไรในครึ่งหลังแต่ว่าโอ้โหแทงช่องมาบาสเกตหลุดมาครับเหลือบมองเพื่อนแล้วครับบาสเกตเปิดมาแล้วโอ้โหชกมาก่อนครับแม่จอรินี่เอา2เก็บได้ครับบาเบเด้ โยกหนีมาเองเลยครับแล้วหาช่องดีมาที่เบนเซม่าโอ้โห ว่าเกือบจะ 3-0 แต่ว่าจอรินี่เอาเราไปไงก็อยู่ล้มลงไปครับผู้สิน โอ้มาดริดนี่ ตรงจะว่ายังไงสะบัดให้แล้วครับมาเป็นวินิซิอุสแล้วครับโอ้โหจังหวะยิงของคาริมเบนเซม่าครับนึกว่าจะ 3-0 นะครับแต่ว่าจอรินี่ครับยังเซฟช่วยอตาลันตาไว้ไม่ให้โดนลูกที่3ในเกมนี้แหละครับ นี่เปิดมาครึ่งหลังนี่โอ้เร่งเครื่องต่อเลยนะครับ ก็ฝั่งของมาดริดครับมีขยับครับมาแล้วครับเอเดนอาซาที่หายเจ็บกลับมาช่วยทีมได้ครับก็ต้องลงมาเรียกฟอร์มนะครับ เปลี่ยนกับทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์ครับ อาซา เข้าไปที่ให้กับลูก้าโมดริช ไหลมาต่อที่โทนี่โครสบาเบเด้โคลสมาที่เบนเซม่าจะให้กับอาซามาติดแล้วครับ โอ้นี่ขึ้นมาไล่บีบต่อนี้จะเอาให้ชัวร์เลยนะครับ2ประตูยังไม่พอครับซีดาน ฟลองเมนดี้ ช่วงนี้อาถรรพ์ช่องนี้ก็แม่บางคู่ก็ตรงบางคู่ก็สลับแบบว่าสุดๆไปเลยนะอันนี้ก็ไปลุ้นกันในขั้นหนึ่งก็แล้วกันครับโทนี่โครสโครสมาแล้วเปิดให้กับทางอาซาจี้เข้าในกรอบเขตโทษอาซายังบังอยู่หาช่องไม่ได้ครับบาเวเด้พื้นที่ฟลองเมดี้ดูช่องมาที่อาซาแล้วล้ำหน้าเลยครับ โอ้ก็จะผ่านช่องอยู่ว่าเพื่อนให้ก็ นี่ครับขอแล้วแต่ว่าพอ มาฝั่ง ของแนวรับเลยครับอตาลันต้าเห็นก็ขยับเลยนะครับ
Cambio en el Madrid. Esto se anima. A descansar a la banda
ก็มีขยับเพิ่มครับ
con el 8, Kroos.
โทนี่โคลสครับ เปลี่ยนกับอิสโก้
Entrará en la cancha con el 22, Isco.
ฝั่ง ของเรอัลมาดริดนะครับนาทีที่58 ครับอิสโก้ลงมาแล้ว เปิดยาวขึ้นหน้ามา โอ้เราเจอดักได้ครับวาเลนโกเสียบอลครับลูคัสวาสเกสเปิดมายังได้เปรียบอยู่งัดมาให้อาซาโอ้โห มา วันนี้คาริมเบนเซม่าครับ ยิงจุดโทษครับประตูสำคัญให้กับมาดริดขึ้นนำนะครับ เปิดมาแล้วเป็นมาดริดเก็บได้ครับอิสโก้ เบนเซม่า เล่นกับอิสโก้ครับอาซา ยังลุยต่อครับแล้วดูช่องมาความเร็วของอาซามาครับอาซาแต่งบอลไต่เส้นมาแล้วเปิดใส่ก้อยมาโอ้โหจอรินี่ครับ ว่าเปิดไม่ดีครับอาซาจังหวะแตกกระชากนี่เร็วแล้วนะครับสุดท้ายก็ไม่แม่นเลยครับ ปาโลมิโน่เข้ากลางมาบิลันชุกกับเล่นกับโควาเลนโก้ วนหา มิลันชุก งัดมาให้ครับมูเลียวมงต่อที่ซาบาต้า ดูวานซาบาต้าหากับลุยส์มูเลียว จะตีไข่แตก ได้สักประตูไหมล่ะครับ มิลันชุกจิเมงลุยส์มูเลียวเข้าด้านในยังได้อยู่ครับโยกมาแต่งเข้าซ้ายหมายคันหนึ่งที่เดอรุนแล้วทุช่องมาโอ้โห ว่าพยายามหาช่องฝากเข้าไปเลยครับลุยส์มูเลียวครับ เชื่อมกันดีแต่ว่าแหมบอลลึกไปเมื่อสักครู่ครับโอกาส เป็นงานเบาของทีโบกุตัวเลยครับอาซาตอนนี้เริ่มเจาะทางซ้ายมากขึ้นฝั่งของมาดริด อิสโก้ ย้อนมาที่บาเบเด้ โรดิโก้ครับให้เบนซิม่าเปิดข้ามมาโอ้โหดูลูคัส <laughs> เจอกันล้ม มาเล่นต่อได้เลยครับเกมนี้ก็11คนเท่ากันนะครับเกมที่แล้วนี่มาดริดลามอสที่เตะอัดเลยครับ ท้ายมีเสียงนกหวีดดังขึ้นเป็นฝั่งของมาดริดได้เลยครับ น่าจะไป โดนแขมเล่นฝั่งของอตาลันต้านะครับ ค่ำคืนนี้เลยครับแม่คู่นี้แฟนๆรอติดตามรับชมกันได้นะครับเวลาตี 3ครับใครอยู่ดึกไม่ไหวก็มาชมของเรากันก่อนเพราะความบันเทิงนะครับโรเมโร
Aviso importante para el propietario de un turismo verde de marca española y matrícula par.
ต่อ ที่ดูอันซาปาต้าครับ มาต้องขึ้นมาหมด เลยครับบิลันชูก
Acérquese a la cabina de la entrada del parking, por favor.
ไหลย้อนมา โรมิโนเดลุน ตัวลอยโอ้ดูเจาะยากเลยครับ โควาเลนโกถึงดูวันซาปาต้าโกเส้นงัดมาให้ชงตอบโอ้โหชงแรงนะครับว่า โอ้วันนี้ดูครับจังหวะมันขาดขาดเกินหมดเลยครับ อาซา77 นาทีครับอาซากระชากมาต่อครับอาซา เดี๋ยวมาที่ฟลอเมดี้อาซาให้มาที่เมนดี้ครับเมนดี้โอกาสในกรอบเขตโทษแล้วเปิดมาโอ้โหมาเดี๋ยวเอาพรุ่งนี้มงสกัดไม่ได้ครับ ครับได้ย้อนคืนมาอีก10 นาทีครับโควาเลนโก จะชนะนี้ต้องยิงแค่ได้ถึง3ประตูเลยนะครับ ทางฝั่งของ อาตาลันตาลุยส์มูเรียล ให้มาที่เดอลูนแล้วดูวันซาปาต้าติดลาเฟลวารานแล้วครับ อาซา พากเราไปต่อตักข้ามไปกับเบนเซม่าครับต้องคืนที่อิสโก้ โฟลอเมนดี้เบนดี้แรงโอ้โหดีไม่มีตกมาต่อครับทางซ้ายเมนดี้ เปิดติด เฮเล่แล้วย้อนขึ้นมาอิสโก้ โฟลอเมนดี้ให้กับอิสโก้ด้านในมีจับอิสโก้อิสโก้โยงเองไหลมาที่โรดิโก้แล้วเบนเซม่าโอ้โห ว่า3-0ครับผู้ดีที่85จาก คาริมเบนเซม่าครับ โอ้สกอร์รวมเป็น4-0ครับ โรดิโก้ให้เบนเซม่าวิ่งมาปั่นเลยนะครับเข้าซ้ายครับ โอ้โหแนวรับวันนี้มีปัญหาชัดเจนครับฝั่งของ AI ของอาตาลันต้าครับ3-0ครับเรียลไทม์4ประตูครับ ยิงไม่ต้องจับเลยครับตอนนี้ของคาริมเบนเซม่า ร้ายจริงๆครับ กับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ครับโอ้โหไล่ต้องการถึง4 ประตูนะครับแล้ว
Con el 9, Karim Benzema.
ยากเลยนะครับงานนี้ ครับต้องดูประตูปลอบใจของฝั่งอตาลันต้าแหละครับ โควาเลนโกที่เดลุน ออกมาที่ดูวานซาบาต้า ถึงมูเรียล นี่ครับเจาะไม่เข้าเลยครับวันนี้ พอจังหวะมีโอกาสก็มาถึงโอกาสของดูวานซาปาต้ารับจิโมมาถึงมาของวารานครับมูน่าจะได้สักประตูแต่ว่า โอวารานครับ เมื่อจะให้ดีมเก็บคลีนชีทให้ได้ครับมิลันชุกได้ทุ่มครับทำทุกวิถีทางเลยครับหลุยมูเรียเปิดบอมเข้ามาใหม่แล้วก็โขกติดลามอสครับโมริด เดี๋ยวย้อนเพิ่มไหมติดฝั่งของอาตาลันต้า อาลูมิโนเปิดมา พับเกียร์ได้มิลันชุก เปิดมาโอ้โหยังติดฟลอเมนดี้ครับ ว่าโรดิโก้ช่วยบาสเกตครับต้องไหลมาพื้นที่ว่างๆเตะบอมเข้าไปเลยครับแล้วก็เสร็จตีโบกุตัวเลยครับเห็นว่าจบเกมนี้ไปครับว่ามาดริดเอาชนะอาตาลันต้าไปได้ 3-0ครับไม่รู้ว่าค่ำคืนนี้ของจริงจะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามรับชมกันนะครับสำหรับแฟนๆทั้ง2ทีมสำหรับเกมนี้มีความผิดพลาดประการใดต้องขออภัยแฟนๆทั้ง2ทีมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนมีความสุขในการรับชมฟุตบอลนะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยขอบคุณที่ติดตามรับชมเสมอมาครับถูกใจฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับเราครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ3-0เลยนะครับแต่ของจริงนี่ไม่รู้จะเป็นอย่างไรนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆคืนนี้ครับตี 3ครับมาดริดกับอตาลันตา